ในฐานะที่ท่านเคลมว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะคะเมื่อกองทัพใช้กำลังอาวุธมายึดอำนาจเราจะมีวิธีรับมือกับวิธีการอันป่าเถื่อนแบบนั้นได้อย่างไรและท่านยอมรับมันได้หรือไม่นะคะและอีกคำถามหนึ่งในฐานะที่ท่านได้ดิบได้ดีมาจากการรัฐประหารการที่ท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองทัพตลอดมาท่านจะสามารถ ทำให้ประชาชนชาวไทยในขณะนี้ที่กำลังระส่ำระสายด้วยม็อบต่างๆในการขับไล่ท่านทั่วประเทศนะคะสบายใจได้บ้างหรือไม่โดยการจูงมือกองทัพออกมาประกาศให้คนรู้ว่าจะไม่เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกในประเทศไทยดิฉันอมราชโชคประมิตรกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอดีตพรรคอนาคตใหม่จากนครปฐมค่ะท่านประธานคะดิฉันจะขอใช้เวลาที่มีค่าของสภาแห่งนี้อภิปรายอย่างสั้นกระชับและตรงไปตรงมามากที่สุดนะคะ เพราะถ้าดิฉันอภิปรายเกิน7นาทีอาจจะมีผลให้นายกรัฐมนตรีจำไม่ได้นะคะแล้วก็ถือโอกาส เลี่ยงไม่ตอบไม่ตรงคำถามค่ะ หลังจากปล้นอำนาจจากนายกหญิงนะคะที่เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของท่านนะคะสืบเนื่องมาจนถึงได้เป็นนายกที่สืบทอดอำนาจจากรัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่มีชื่อเล่นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนกหวีดนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะทำให้ท่านได้สืบทอดอำนาจและสร้างความพิกลพิการให้กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่มุ่งทำลายพรรคการเมืองและไม่แยแสต่อหลักการทางด้านสิทธิมนุษยชน ข้ออ้างในการดันทุรังอยู่ต่อในขณะที่มีม็อบทั่วประเทศในขณะนี้นะคะคือข้ออ้างว่ายังมีผู้คนออกมาขับไล่ท่านไม่ครบ67ล้านคนเป็นข้ออ้างที่มีลักษณะตรรกะป่วยเหมือนกับที่ท่านอ้างว่ามีเบื้องหลังนักเรียนนักศึกษาโดยไม่เคยยอมรับนะคะว่าเขามีความเติบโตและเขามีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วเพราะท่านเลือกอยู่ในวงล้อมของม็อบเชียร์ม็อบจัดตั้งนะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะออกมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงด้วยตัวเองสักครั้งเดียว บ้านเมืองเรานะคะท่านประธานขณะนี้มันวิปริตสองมาตรฐานอย่างเห็นได้ชัดเห็นได้จากม็อบเชียร์รัฐบาลตะโกนอยู่บนเวทีในประเทศประชาธิปไตยคนขึ้นเวทีไปตะโกนว่าเผด็จการจงพินาศเผด็จการจงเจริญประชาธิปไตยจงพินาศยังลอยนวลอยู่นะคะแต่กลุ่มคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ตะโกนว่าเผด็จการจงพินาศโดนยัดเยียดคดีข้อหาความมั่นคงร้ายแรงข้อหาที่ไม่สมเหตุสมผลคือมาตรา 116 ยุยงปลุกปั่นการยุยงปลุกปั่นให้คนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยปลดแอกออกจากบ่ามันจะเป็นการยุยงปลุกปั่นในประเทศที่เรียกตัวเองว่าปกครองระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไรคะท่านประธาน สิ่งที่ดิฉันตั้งใจนะคะ จะถามในวันนี้นะคะก็คือภาพโดยรวมขณะนี้ท่านประธานก็คงทราบดีเราทุกท่านในสภาแห่งนี้คงจะทราบดีว่าประชาชนอกสั่นขวัญแขวนกับข่าวลือเรื่องการรัฐประหารนะคะ สร้างความกังวลใจสร้างความ กังวลต่อนักลงทุนนะคะมีผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่สามารถจะทำให้การเมืองมีเสถียรภาพได้ แม้กระทั่งนะคะการเคลื่อนย้ายกำลังพลตามปกติของกองทัพก็ถูกหวาดระแวงการระดม เจ้าพนักงานเพื่อมาเตรียมสกัดกั้นม็อบใหญ่วันที่ 19 กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีภาพการเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้ามาในกรุงเทพเป็นจำนวนมากซึ่งก็คงจะเป็นการเคลื่อนย้ายตามปกติดิฉันไม่ได้อยากจะมองในแง่ร้ายนะคะถ้าม็อบจำนวนมากมหาศาลก็จะต้องใช้เจ้าหน้าที่มากให้ได้สัดส่วนกันแต่ประชาชนเกิดความหวั่นวิตกและสอบถามกันมามากดิฉันนะคะในฐานะตัวแทนผู้แทนราษฎรคนหนึ่งพี่น้องประชาชนทั้งประเทศหวั่นกลัวหวาดวิตกสอบถามกันมาจริงๆดิฉันตั้งใจจะถามเรียนถามไปยังท่านประธานสภาในฐานะที่ท่านประธานสภาเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาถึง2สมัยและเป็นประธานสภามาหลายสมัยดิฉันอยากถามประสบการณ์ว่า ทุกครั้งที่เกิดรัฐประหารขึ้นมาในประเทศไทยทำไมผู้แทนราษฎรทั้งหมดถึงกลับบ้านใครบ้านมันทำไมถึงไม่คิดจะรวมตัวกันเพื่อต่อต้านเพื่อแสดงออกอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจว่าเราตัวแทนของพวกเขานะคะได้มีความพยายามที่จะปกปักรักษาอำนาจอธิปไตยไว้แต่ ดิฉันขอข้ามไปก่อนวันนี้ในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติสภาเข้ามาในที่นี้นะคะดิฉันจึงขอเรียนถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีดีกว่านะคะว่า ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะและท่านมีประสบการณ์ในการทำรัฐประหารยึดอำนาจด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ดิฉันอยากจะถามว่าท่านมีวิธีการรับ
ท่านอมรัตน์ครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
เชิญ
กับผมอรรถกรศิริลัทธยากรพลังประชารัฐบัญชีรายชื่อจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายครับ ว่าทำผิดข้อบังคับ และผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ควรจะสภาแห่งนี้ควรจะใช้เวลาเพื่อเป็นประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนกับเศรษฐกิจก็ดีกับการเมืองก็ดีนะครับก็เลยอยากจะขอกราบเรียนผ่านท่านประธานครับว่าผมเนี่ยคิดว่า
เดี๋ยวท่านสมาชิกครับท่านประท้วงว่าผู้อภิปราย
ได้ ท่านผู้อภิปรายเนี่ย
ท่านประท้วงผู้อภิปรายหรือประท้วงประธาน
ได้พูดเสียดสีหลายรอบ
ผิดข้อบังคับข้อไหน
ข้อที่69ครับ
ข้อ 69
ก็ขอเรียนท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับท่านอมรัตน์ครับผมขออนุญาต ที่จริงผมก็ พยายามแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากขัดจังหวะในการอภิปรายของท่านสมาชิก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วท่านอมรัตน์ ยังออกนอกประเด็นนะครับผมอยากให้เข้าประเด็น ในการยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเกี่ยวกับ ซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี เอาให้มันตรงประเด็นที่ตั้งญัตติเอาไว้นะครับ การพูดถึงเรื่องนอกประเด็นมากๆเนี่ยมันก็เสียเวลาเปล่านะครับเชิญท่านอมรัตน์อภิปรายต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธานตอนนี้แหละค่ะตรงประเด็นมากที่สุดนะคะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะทราบ
คือ
กำลังจะพูดในสิ่งที่ตรงประเด็นมากที่สุดดิฉันจะตั้งคำถามนะคะในฐานะที่ญัตตินี้
เดี๋ยวนะครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับมีท่านสมาชิกประท้วงข้างหลัง
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ
เชิญครับ
บัวประทุมครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่9ครับเรื่องการทำหน้าที่ความเป็นกลางครับในญัตติใน วรรคที่2นะครับพูดชัดเจนครับว่าประเด็นของรัฐบาลนั้นมีปัญหามาจากเรื่องการสืบทอดอำนาจมาจากการเป็นเผด็จการครับฉะนั้นสิ่งที่ผู้อภิปรายได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ผมยืนยันว่ายังอยู่ในญัตติที่ทางฝ่ายค้านได้ยื่นต่อท่านประธานสภาครับขอท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยด้วยครับ
คือมันมี ประเด็นที่มันมีสิ่งที่คุณอมรัตน์พูดอภิปรายตรงประเด็นก็มีเยอะ แต่ส่วนที่ออกนอก มากไปก็มีฉะนั้นผมก็เป็นการเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ผิดข้อบังคับ เพราะถ้าหากว่าออกนอกประเด็นมากไปท่านสมาชิกลุกขึ้นประท้วง มันก็จะมีผลทำให้การประชุมเราไม่ค่อยราบรื่นเท่านั้นเองครับนะครับทำหน้าที่เป็นกลางครับท่านเชื่อมั่นนะครับประธานทำหน้าที่เป็นกลาง
ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันจะถามให้ตรงประเด็นนะคะ
เชิญคุณอมรัตน์อภิปรายต่อนะครับ ครับเอาเข้าประเด็นเลยนะครับ
ถามไปยังท่าน ค่ะถามให้ตรงประเด็นนะคะดิฉันขอถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าในฐานะที่ท่านเคลมตัวเองตลอดเวลาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งดิฉันถามว่า ในกระแสข่าวลือที่จะมีการรัฐประหารนี้ท่านมีความคิดว่าจะปกป้องนะคะ รักษาระบอบประชาธิปไตยของประเทศอย่างไรไม่ให้ถูกทำลายด้วยกองทัพค่ะและขอเป็นตัวแทนนะคะเวลายังไม่หมดใช่ไหมคะท่านประธานเมื่อกี้ยังไม่ได้หักที่ประท้วงใช่ไหมคะ คำถามของดิฉันนะคะท่านประธาน
คืออย่างนี้
คำถามของดิฉันที่ถามไปยังนายกรัฐมนตรีเป็นคำถามที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมานะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันอยากจะทราบว่า ในฐานะที่ท่านเคลมว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะคะเมื่อกองทัพใช้กำลังอาวุธมายึดอำนาจเราจะมีวิธีรับมือกับวิธีการอันป่าเถื่อนแบบนั้นได้อย่างไรและท่านยอมรับมันได้หรือไม่นะคะท่านจะช่วยประชาชนปกปักคุ้มครองระบอบประชาธิปไตยที่เคารพในเรื่องหลักการสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคอย่างไรบ้าง และอีกคำถามหนึ่งในฐานะที่ท่านได้ดิบได้ดีมาจากการรัฐประหารและท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองทัพตลอดมานะคะการที่ท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองทัพตลอดมาท่านจะสามารถ ทำให้ประชาชนชาวไทยในขณะนี้ที่กำลังระส่ำระสายด้วยม็อบต่างๆในการขับไล่ท่านทั่วประเทศนะคะสบายใจได้บ้างหรือไม่โดยการจูงมือกองทัพออกมาประกาศให้คนรู้ว่าจะไม่เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกในประเทศไทยการรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาจะเป็นการรัฐประหารครั้งสุดท้ายที่ได้สร้าง New Normal ให้กับสังคมมากมายมหาศาล New Normal นะคะที่รัฐประหารครั้งสุดท้ายได้สร้างก็คือ เราได้นายกรัฐมนตรีที่ ไม่เคยรับฟังประชาชนนะคะหยาบคายใส่ประชาชน
ท่านอมรัตน์หมดเวลานะครับเลยเวลาไปแล้ว
ดิฉันขอเป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
1 นาทีสุดท้ายดิฉันขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะคะขอร้องท่านนายกรัฐมนตรีขอให้ท่านนะคะรับฟังเสียงของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วประเทศขณะนี้ที่ก้องกังวานไปทั่วนะคะอย่าหลอกตัวเองอีกต่อไปนะคะรับฟังและพิจารณาลาออกให้ประเทศนี้มันเดินต่อไปได้หมดเวลาของท่านมาตั้งนานแล้วการที่ยื้อยุดอยู่มาจนทุกวันนี้ทำให้ประชาชนหมดคำที่จะ พูดกับท่านอีกต่อไปแล้วนะคะขอให้ท่านพิจารณาตัวเองรับฟังหยุดหลอกตัวเองขอบคุณมากค่ะ